คืนฝนตกแห้งเบิ่งเต็มไหนาอยู่เบิ่งข้าวเจ้าอย่างงามเลย เจ้างามเลยข้าวเจ้า
มึงน้ำ
เอ๊ะเบิ่งน้ำพี่น้องบัดนี้
น้ำล้นสาย
น้ำล้นสา
พายุ
พายุหยัง
พายุบัวลอย
นั่นเขาม่านแล้วเขาเจ้าม่านแล้ว
พายุบัวลอยพายุบัวลอย
เขาเจ้างามก็เขาเหนียวอยู่ พายุบัวลอย เจ้
อืม
โอ้ คือว่าสั่นสิพายุอ่ะ พายุบัวลอย เอ๊ะน้ำเต็มสาเลยบัดนี้ ล้นชอบฟ้าเลยบัดนี้เห็นบ่พี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อมาเบิ่งน้ำไหลน้ำกัน เอ้ยเบิ่ง เอ้าบ่หันน้ำลงเลยมันคุณเนาะ
อืม
อืม อืมน้ำล้นจังซี่ เอ้ย โอ้เอากระสอบมาอัดนั่นดิสิเขา
อืม
ให้มันถึงไว้
เห็นหล่นไปซื้อนะ
เออเห็นหล่นไป เออมาเบิ่งเขาเขาเจ้างามใช่เมียอยู่เขาเหนียวสิ ว่างาม เบิ่งเขาเหนียวกันเด้อ เออ มีกามาพร้อม ฟันหญ้าฟันคา อืมเบิ่ง อืม มันหล่นแต่เท่านั่นน่ะ
หนูก็ยังว่ามันหล่นยังว่า เอามาอีกเลี้ยงหนึ่งเลี้ยง
สอบมาอีกสองเลี้ยงหุ่น ก็นอนดินหันตัว
เออดินฟูนั่นแหละ
เนี่ย เอามันจะสองเลี้ยงหุ่น
มันจึงน้ำไหลหลาย
เออ นี่เบิ่งน้ำดู
มันบ่ขาดดอกมันนั่น
มันหล่นเด้อ
มันล้น ตัวปุ่นก็บ่ขาดดอกมันล้นให้ล้นถึงขนาดดี
อืมเบิ่ง เอ๊ะมาเบิ่งน้ำพี่น้อง
ทั้งนั้น อันนั้นก็สิเพิ่มขึ้นอีกนู่นจักแถวอยู่
มาเบิ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งไอ้ฟันต้นอันนี้แน่นี่ อันแนวว่าถึงกระลูกนี่ เนี่ย มันก่อคนนี้ดีเลยเนี่ย หญ้าไก่งอน ไก่เงามันน่ะ
หญ้ายาวๆมันบ่ขาดเด้หญ้ายาวๆเห็นบ่
อืม หญ้าป้องบ่ได้ฟันฟันหญ้าไก่งอ ขาดจังไดคนบ่ฟันน่ะ คนฟันหญ้าไก่งอบ่ เอ๊ะเบิ่งเบิ่งมาทางนี้ก็พอทางนี้ เอ๊ะ อันนี้บ่อัดอีกหรอก
อืม
มันขึ้นสูงไว้มันก็จะเก็บน้ำได้หลาย แม่ครัว ไถไถหัวใส่ใส่หน้าเจ้าของ
โอ้จกรถแล้วเว้ย
ใส่ ลงหน้าของอันนี้เถอะ
เออ
อื
สิไปเอานักคนอื่นจังได
ม บ่ได้เอาหน้าคนอื่น เอาใส่หน้าเจ้าของใส่เลยสิเนาะ ว้า เบิ่ง เอาเบิ่งข้าวเหนียวบ่งามเหมือน
อืมกำลังขึ้น กำลังถือปุ๋ย
กำลังถือปุ๋ย
กำลังถือน้ำ
ข้าวเหนียวบ่งามปีนี้ โอ้ย แกกแกกอยู่ มันบ่งามเด้อเฒ่า
งามนี่เป็นบัว
เนาะอืม
เป็นบัวนางโก้กำลังแตกขึ้นต้น
เนี่ย
หมูหมูต้นเก่าต้นแก่มันนั่นเป็นบัวเห็นบ่
สิได้ สิได้กินอยู่ดอกเนาะ
เมื่อกี้มันกำลังแตกขึ้น
อืมบ่งาม